สวัสดีจ้าน้องๆหนูๆเด็ก Roblox ทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map ช่องระบายอากาศสยองขวัญนะคะ เป็นเกมทำ quest หนีผีในช่องแคบๆ บอกเลยโคตรหลอน งั้นก็ไปดูในเกมกันเลยนะคะ
ไม่แบบโอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่กูพูดออกไม่นี่กูลืมไปว่ากูอัดคลิปอยู่ นั่งฟังปรับไม่อยู่แม่งเอ้ย ยินดีต้อนรับสู่ทีม เดี๋ยวไอ้ทีมเนี่ยออกไปดิ เอฟเหรอ ขอร้องไอ้เนี่ยปิดดิ ไอ้ยินดีต้อนรับสู่ทีมเนี่ยทีม X X X อ๋อโอเคกด X เอาก็เปิดอยู่นี่ว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่มาแล้วลิฟต์ คืออะไรอ่ะ ไฟฉาย F นะ แต่เป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนมันต้องสนุกแน่ๆเลย ย่ออะไรไม่ต้องย่อเข้าไปเลย เนี่ยเอาเข้ามาก็ย่อให้แล้วเนี่ย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวนะท่าคานเหมือนหมาเลย เห็น เราก็เปิดคนละทีกันดิ ตรงไหนดี ทางนี้ก่อนก็ได้ทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้ยปิดช่องระบายอากาศ ปิดดิเออ เราไม่ได้วะจะมีตัวอะไรตามขาเข้ามาเดี๋ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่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  ทางเดิมเปล่ะ ทางไม่ใช่ทางเดิมนี่ ไม่เหี้ยอะไร ไม่ใช่ตัวพ่อมึงกันล้อกูเลย ตามกูมา เหี้ยอะไรวะ โอ้ไปไม่ถูกเลยอีดอก แล้วลูกอมพ่อมึงงงมากเลยมึงตังหาป้าป๋ามึงเหรอ วิ่งไปพ่อเหี้ยกูวิ่งไม่ได้ อ๋อวิ่งกดดิโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยไปเลย วิ่ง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  ตรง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  ตรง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 ปิดปิดปิดพ่อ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 ปิดปิดกูอยู่กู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  ไอ้แม่ โอ้ ที่ไหนอะ ที่ไหนไม่รู้แต่กูไปไม่ถูกแล้วถ้ากูคานไปคานมาจะเอตรงหน้าที่สวยใช่ไหม ไม่ได้เราต้องออกไปข้างนอกสิ
1 hour later.
โอ้ยเหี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 ้ย มันมาต่อหน้า เกมมันเหี้ยอะไรที่ว่าฉันไม่ไหวแล้ว ชอบพ่อมึง อะไรวะอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยตอนไอ้ กูไปลากเพื่อนมาง่ายกว่า
1 hour later.
เออเปิดประตู ขอนะไอคนที่พามาขอให้มันเล่นเป็นด้วยเถอะขอร้องแค่นี้แหละ ไม่ดีเป็นอันขาดพิมพ์อะไรวะ มันพิมพ์ภาษาจีนกูจะอ่านออกไหม นี่ห่าว เอ้ยมันนำไว้มันนำขอบคุณมาก เราเวลาผีมาเราทิ้งมันก่อนเลย มึงอย่าท้าทายอำนาจมืดมัน ไอ้เหี้ยไม่งโหอย่าท้าทายอำนาจมืดไอ้สัสกูบอกอย่า วิ่ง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 ตามกูมาตามกูมาตามกูมา ทิ้งเราครับเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว กูไม่หันกูไม่หันห้องแดงแล้วกูจะห้องแดงแล้ว เข้ามาเข้ามา ดูเพื่อนดูเพื่อนเร็ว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 ตามมาตามมา เป็นไงเพื่อน เข้าไปดิ ห้องใหม่ไปไม่ได้ผักอ๋อนี่ผักผักผัก โอ้ผักเสียงผักเร็วมาก เสียงผักแม่ง นี่สว่านอันนี้อุปกรณ์เหล็ก นี่ค้อน มีสว่านนะมีสว่านต้องกลับไปห้องเดิมไหม มีอะไรตรงนั้นด้วย อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นทางใหม่อ่ะ ทางใหม่กูไปยังไงมานี่คือตายอย่างเดียวเลยนะ ทางนี้ก่อนได้ทางแดงแดงก่อนได้ โอ้ยเหี้ยประตูไอ้ฟันเนี่ย <laughs> มึงจะเข้ามาตอนนี้ไม่ได้เพื่อนมันอยู่ข้างหน้ากูแล้ว โอ้ จิ้มหน้ากูเลยกู โอ้ยอย่าบอกนะว่าพอไปเย็นแล้วปุ๊บเราก็ไปตรงที่มันเป็นไฟร้อนๆอ่ะ ทำไงล่ะ ไอเขตร้อนอ่ะเออเราต้องไปที่เขตร้อนอ่ะ ใช่ไหมข้างหน้า เออดึงไม่รู้อ่ะ ไอตรงที่ว่ามันเป็นที่ร้อนๆอ่ะที่เราไปไม่ได้เราต้องไปปรับตรงนั้นป่ะ พอมันเย็นปุ๊บเราก็สามารถไปได้แล้วก็อาจจะมีไอเทมตรงนั้น ว่าลงก่อนปลอดภัยกว่า ผีมาอยู่ที่ช่องระบายอะ แล้วมันก็จะมุดมาตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวลอง เออใช่ไหม ขึ้นมาขึ้นมา โดด โดดขึ้นมาก่อนพ่อจะมา โอ้ย คิดว่าโดดไม่ได้แล้ว มาเร็วเร็วเร็วลงรูเดิมลงรูเดิมเร็ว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  เยี่ยมันมา เฮ้ย เยี่ยโดดขึ้นที่สูงเลย เออทำไมยายสีฟ้า เย็นแล้วไงวะกูก็เข้าไม่ได้อยู่ดีบักบวบ เฮ้ยนำก็จริงด้วยแต่ว่ามึงก็ต้องช่วยกันเปิดไฟอะ แบบโคตรเกลียดเสียงเกมมาบอกเลยรู้หน้าลำแล้วครับจังหวะนี้ มึงก็ช่วยกูนำกูบ้างเถอะกูนำมาครึ่งนึงพอแล้วไปเลย ทำไมเดินเดินข้างๆวะเฮ้ยเยี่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 ย มาเร็วไป เร็ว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  ปิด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  เฮ้ยมันอยู่ไหนวะแล้วกูลืมแล้วเนี่ยว่าทางไหนไปทางไหน เปิดด้วย โอ้ยเยี่ยเมื่อกี้อะไรขาวๆอยู่ไหมเอ้ยไม่ รู้หน้าอยู่ไหนเอา ไอ้เมื่อกี้เห็นรู้หน้าทางนู้นเคียมันออกไปแล้ว เคียมันหลุดอ่ะ มันไปยังเอ้ยไอ้เหี้ย ยังอยู่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ไป จะเปิดไฟนะจะเปิดไฟนะ ช็อตหนึ่งคนเปิดนะ โอ้ยเมื่อกี้กูก็เล่นมาหลายรอบแล้วทำไมกูยังมือสั่นไปเลิกวะเนี่ย โอ้ยมันอย่ามาเด้งตอนนี้ไอ้เหี้ยตายกันหมดตายกันหมดพวกเราจะตายกันหมดมึงรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยมึงก็กูจะล่าผีไปแดกมึงตอนนี้ไอ้เหี้ยนี่ ฮะ ไอ้เนี่ย มันเด้งแล้วดูหน้าเราไปกันเถอะ